ดีค่ะ
ตามหาไส้กรอกน้อยนะคะ เดี๋ยวฉันเจอแล้ว เอาแบบเปรี้ยวๆ อันนี้มีน้ำพริกน้ำบ่คะนี่
ค่ะน้ำ
พริกตาแดงบ่
แม่นค่ะแต่บ่มีน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
มีปลาร้า
เปรี้ยวสามสิบ
จ้า ใส่ปลาร้าบ่มีบ่มีน้ำตาลบ่หวาน
อืม อันนี้ใครนี่เจ้าขายยังไงนี่
ไม่ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ ฉันตามหาไส้กรอกน้อย ฉันเจอแล้ว อย่าว่าฉันนำหา ฉันนำหานางจนเจอ นี่ไส้กรอกน้อยของฉัน เอากินด้วยไหมเนี่ยเสื่องสี่สิบบาทเองนะนี่ เอาอีกไหมล่ะ เอาอีกไหม เอาเอาเอามีอันเปรี้ยวเนี่ย เอาไม่เปรี้ยวไหม
มีเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวจ้า
เอาไม่เปรี้ยวไหม เอาไม่เปรี้ยวอีกสักสามสิบเนาะ เอาไม่เปรี้ยวอีกสามสิบค่ะ ปกติมันต้องเปรี้ยวเด้ ซิมข่อยซิมมันเปรี้ยวเจ้าก่อน เปรี้ยวเจ้ามันเป็นจั่งใด อืมต้องเอาอันเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมันไม่แซ่บหรอก
เอาเปรี้ยวหรือไม่
เอาอันไม่เปรี้ยวมาซิมบางอย่างก่อน
แป๊บนึงจะผิด
ตัวนี้บ่ อืม คนใหญ่คนก็จะสั่ง ชิมชิมอันหนึ่งก่อน นั่นแหละเอารอดเอาตัดรอดตัดรอด อ๋อเอาเอาให้แกก็ได้เอาสัก สามสิบใช่ไหมคุณแม่ เอายี่สิบหรือสามสิบ แต่อันเปรี้ยวแซ่บกว่านะ เอาเอาเอาให้ยี่สิบก็ได้
ผสมได้
อืม
พอไหมคะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ค่ะไม่เปรี้ยวสอง
ไม่เปรี้ยวเอายี่สิบพอไหม เอายี่สิบ เอา เปรี้ยวเนี่ยมันแซ่บเด้นี่ จะเอาเปรี้ยวมาใส่ให้หนูอีกสิบบาทแล้ว เอามาใส่ในนี่อีกสายหนึ่ง
อันนี้บ่เปรี้ยวเด้อค่ะได้
อืมแมน ตัวนี้จะเอาเปรี้ยวใส่อีกเออให้มันเป็นห้าสิบป่ะนี่ ตัวนี้ห้าสิบตัวนี้ยี่สิบมันบ่
จ้ะ
เจ็ดสิบเนาะ เอา
มีเหรียญอยู่ค่ะ
เอาเหรอ คุณแม่ให้มาคุณแม่ให้เงินมายี่สิบนะคะ ไปหากินตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อตับก่อน
ตับอยู่ตรงนู้นค่ะ
ซื้อตับ ไปซื้อตับก่อน เอา เจ้าเอาบ่ยี่สิบนี่เออเจ้าทอนมาห้าสิบบัดนี้เออเจ้าใบห้าสิบ เออใครเจ้าขายเท่าใดก่อนนี่
ยี่สิบห้าบาทค่ะคุณพี่
เหรอยี่สิบได้บ่นี่ บ่ได้เนาะ
อันนี้ใส่ยี่สิบห้า
เออไหมเจ้ามา
ความอีกยี่สิบห้าเนาะ
เออนี่หา เจ้าออกมาพริกใส่ให้ค่อยหรือยัง
ใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
อืม โอเคขอบคุณค่ะ ฉันได้กินแล้วนะคะไส้กรอกน้อยฉันนำหา ฉันตามหามา อืม ขอบคุณค่ะของนางแสบด้วยนี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวฉันไปซื้ออันนั้นต่อ <laughs> อันสมาชิกของฉัน